วันนี้มีปิกนิก
ที่เลมอนฟาร์ม เอ้ยไม่ใช่ อะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวบอกชื่ออีกที Loch Lomond Loch Lomond
โอเค Loch Lomond Loch Lomond โอเค วันนี้เรามารอเติมต่อคิวเติมน้ำมันที่
Costco
Costco เดี๋ยวให้ดูค่าน้ำมัน
ไปละ
หนึ่งครั้งเดี๋ยวจะเติมน้ำมันนะครับ
อ่า
เราใช้บัตรสมาชิกของ Costco เราจะเติมเบนซินเติมเบนซิน
เราเติมเบนซิน
91 เพราะเป็นพรีเมียม
ว้าว จ้า
ก็จะ reset เหลือศูนย์อันนี้น้ำมันเหลืออยู่ประมาณ 30% ไม่ได้หมดถัง โอเค เดี๋ยวมารอลุ้นกัน น้ำมันแกลลอนละ 5.759
ลงแล้วนะ ตอนมาแรกๆนี้ 6.9 นะ
โอเค แล้วก็หยุดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ตอนหมด
เออ
ทั้งหมด 94.28 เหรียญ 16 แกลลอน แล้วก็เอาหัวจ่ายออก
ชึบ
สะบัดนิดนึงจะได้ไม่ขาดทุน เก็บเสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝา แล้วก็ เขาถามว่าอยากได้ใบเสร็จไหม แล้วก็ตอบว่า yes โอเค ไปได้บ๊ายบาย
ดัน
นี้ที่วิ่งได้ 332.5 reset โอเค bye
แม่ว่า เออเนี่ยเห็นปะ อุ้ย เนี่ยเหมือนเพื่อน
ที่สำคัญคือ มัน หนูลูก หนู หนูจะเดินอย่างนี้ไปถึงไหนคะ หนูเข้าข้างทางไปลูกไป ไปแล้ว บ๊ายบาย
เอาภาพกับกล้องหน้ารถ
เรือพาย
เหมือนที่เขามา hiking กัน
ใช่
เขาบอกให้เราเดิน บอก พี่ไม่อยากบอกเขากูไม่ hike หรอก bye เห็นรองเท้าแตะกูไหม no parking
เต็ม
เนี่ยเต็ม
ไม่เป็นไรก็วนขึ้นไปจอดข้างบน
เดี๋ยวให้ดูนี่ไง นี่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 หนึ่งสล็อต
เออ พอดีเลย โชคดีสุดๆเอามีตั้ง
ไม่มีตั้งเยอะตั้งแยะ
นี่ก็มีตรงนี้
เยอะ
เพราะเรามันไม่ได้มีคนมาเยอะขนาดนั้น
สวัสดีทุกคนวันนี้เราพามาเที่ยว
จะไหลมา
Loch Lomond เป็นสถานที่ที่เขาให้ใช้พักผ่อนหย่อนใจก็คือให้มาพายเรือเล่นตกปลา hiking กินข้าวได้แต่ห้ามประกอบอาหารห้ามว่ายน้ำนะคะ นี่ก็คือเหมือนเป็นทะเลสาบที่ให้เรามา แบบว่าพักผ่อนอะแต่วันนี้เรามาวันธรรมดาไงมันก็จะเงียบๆหน่อยแต่วันเสาร์อาทิตย์น่าจะคนเยอะ เรามาดูกันบรรยากาศรอบๆนะจ๊ะ
จากลานจอดรถ จุดล่างสุดที่อยู่ใกล้ตรงเลคนี่ก็คือ จะมีโต๊ะให้นั่งปิกนิก แบบนี้ เสร็จแล้ว จริงๆก็จะมีจริงๆเขาจะมาเดิน trail กันเขาจะให้เดินไปทางนี้ เป็น trailhead มองเห็นไหมนี่เดี๋ยวให้ดูแผ่นเดี๋ยวจะส่งใส่ลิงก์ไว้ให้ก็คือ survey สถานที่ ที่ลานจอดรถก็มีห้องน้ำแบบไม่แบ่งแยกเพศนะครับรวมถึงคนพิการด้วย มี บอกว่ามีปลาอะไรบ้าง information เฮ้ยเหมือนจะมีเต่าด้วยว่ะ แต่ก็มีแผนที่ว่าไปได้ไกลขนาดไหน แล้วก็มีถังขยะสำหรับคนที่ปิกนิก ทำอะไรได้บ้างนะครับก็คือหมาต้องอยู่ในสายจูงตกปลาได้ห้ามว่ายน้ำ ห้ามมีแอลกอฮอล์ ข้างบนก็คือ จะพยายามให้ไม่สั่นนะจะสั่นนิดหน่อยก็ช่างมันแล้วกันเพื่อภาพสวย สวยกว่า GoPro โอเค ก็จะมี เป็นที่ให้มาปิกนิกนะก็มีมานั่งอยู่เต็มไปหมด ก็มีอยู่หลายจุด มีถังขยะอยู่หลายจุด ก็คือแบบไม่ต้องแยกกันแล้วก็ทางเดินตรงริมไอเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรดีอะ ริมเลคเนี่ยก็สามารถเดินมาได้รอบๆหรือเราก็สามารถเช่าเรือ จากตรงนู้น แล้วก็ขับยาวไป มันก็จะมีท่าให้เอาขึ้นเรือแล้วก็มีโต๊ะส่วนตัวอยู่ไกลๆเผื่อไม่ต้องการผู้คน นี่ก็เป็นกิจกรรมที่ทำที่เฟลตัน Loch Lomond เราก็มาตั้ง station กินข้าว แบบนี้
หนาว
เห็นกระติบไหม นี่กระติบข้าวเหนียว นี่อะไร อันนี้ไก่ย่าง อันนี้ไก่รวน ต้องอย่าลืมว่าเราอยู่อเมริกานะครับทุกคน นี่มีเชอร์รี่ด้วย
มีขนมด้วย หนักมาก
มีพาย mixed berry ด้วย
มีคุกกี้
มีคุกกี้ด้วย เดี๋ยวจะกินให้ดูเป็นตัวอย่าง
กินแล้วนะ หิวมาก
อิตาลากิมา
จะเป็นลม อ้าว
กรอกใบเพื่อเช่าเรือ เขาก็จะมีเรือให้เลือกอยู่ 4 แบบ
แม่วันนี้ที่เท่าไหร่อ่ะ
มีเรือถีบ
3 ป่ะ
เรือพาย เรือคายัก
14
แล้วก็ motorboat แน่นอน เราต้องเอา motorboat
Whoa.
แต่ว่าเราจะไป ที่นี่คือเขาจะมาเช่าเรือ เพื่อไป ตกปลา เดี๋ยวเราจะแค่พายเรือ แล่นเล่นเฉยๆ
ก็มาเช่าเรือนะคะ เป็นเรือแบบมีมอเตอร์
เพื่อเราจะได้ไม่ต้องพาย
เพื่อเราจะไม่พายเพราะเราขี้เกียจ ยากไหมอ่ะ
ไม่เราเช่าเรือเพราะว่าเราจะได้ไอ้นี่ เราจะได้ ไปได้ทั่วๆ
นี่กวางถ่ายโกโปรนะ
ได้
นี่คือวิวของพวกเรา จื้อ นี่คือท่านแม่ ไปจ้าแม่นั่งหันหน้าก็เลยนะ แม่กลัวอีก
ตั้งแต่หน้าเลยเดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวอ้วก
มานั่งหัวเรือเลย
<laughs>
ถ่ายวีดีโอไปเรื่อยๆเลย
ถ่ายอยู่ อันนี้วางได้ไหม
เออ มันเร็วไปไหม
ไม่นะ
เดี๋ยวจะถึงค่ะเดี๋ยวจะครบรอบเร็วไป
ก็ไม่เร็วนะ นี่ ออกมาแล้ว ตืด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 นี่คือคุณลุง ผู้บังคับเรือ
อันนี้เป็นกัปตัน
เดี๋ยวเราจะรู้วันนี้เราจะหลงไหม เออแต่ถ้าเราพายเราคงไม่มีวันครบรอบอ่ะ
อืม
แสดงว่าตอนนั้นมาเควินก็พายเก่งใช้ได้นะ
ครบ
ถ้า
แล้วก็
รอบ
พายรอบนี้เหนื่อยเลยอ๋อเขากล้ามเนื้อแข็งแรง
พาแม่รอบเนี้ยแล้วก็ไปนู่น ก็ออกมา
งั้นปิดก่อนนะ
อืม แล้วก็อยู่ใน lake ที่อะไรนะ Loch Lomond สักอย่างอยู่ที่เฟลตันนะครับแคลิฟอร์เนียก็คือเป็น ขึ้นมาจากแคลิฟอร์เนียเอ้ยขึ้นมาจากซานตาครูซหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็เลยมาเช่าเรือไฟฟ้าถ้าหันไปดูทางด้านนู้นเขาก็จะมาตกปลากัน แต่เราไม่มีเครื่องให้ตกปลาเราไม่มีอุปกรณ์ตกปลา เราก็เลยมาเช่าเรือเพื่อว่าจะได้เที่ยวให้ทั่วๆดูสิมีเด็ก มาตกปลาด้วย นี่ตรงนี้ก็เป็นเวิ้งข้างบนก็เป็นที่ปิกนิกเห็นมีไอ้นะเหมือนมานั่งอยู่ก็เป็นที่ปิกนิก ไอ้ทางรอบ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 นี้ก็เป็นทางเดินสามารถมาเดิน hiking ได้ แล้วตรงไหนที่คิดว่าชอบก็แวะตกปลา ให้ดูบรรยากาศ ส่วนเรือหมดนี้เป็นมอเตอร์ก็คือมีทั้งเดินหน้าถอยหลัง สำหรับ lake ลักษณะนี้นึกภาพไม่ออกก็จะเหมือนเรื่องคูคิวซาร่าใน Netflix แล้วก็เรื่อง Dark ก็คือแบบ แต่ว่าที่เนี่ยเขาไม่ให้เล่นน้ำได้เป็นช่วงนี้บางที่ไม่ให้เล่นน้ำถ้าเกิดช่วงอื่นอาจจะได้ เราก็จะเอา เรือมาชมขอบขอบเพราะว่า เขาจะโกรธเราไหมเนี่ยเรามาใกล้เบ็ดเขาเราออกไปข้างนอกก็ได้ อ๋อเนี่ยข้างๆก็จะอ๋อตรงนั้นก็มีอ่าวอีก เขาก็มาตกปลากันเขาก็ชิลมากเลยเขาใส่หูฟังตัดเสียงรบกวน ค่าเช่าเรือก็2 ชั่วโมง30 บาทใช่ไหม2 ชั่วโมง30 บาท
30 เหรียญนะ
เออเออเออ
Multitasking เรือก็ต้องพาย เรือก็ต้องบังคับอย่าไปโดนเป็ดเขา กล้องก็ต้องถ่าย มันมีปลาไหมอะพี่โอ
น่าจะมีไงงั้นเขาจะตกอะไรกัน สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ไม่ใช่สิ YouTube นี่ก็คือเราอยู่บนเรือ ยังไงอ้อยอย่างนี้เรือไฟฟ้าสบาย นี่เป็นบรรยากาศจากบนเรือ เวลาไม่ต้องถามบ่ายโมงกว่าๆเท่านั้นเอง ที่ใส่เสื้อแขนยาวไม่ใช่หนาว กันแดด
พี่โอทำไมมันมีเสียง
ฮะ
เพราะมันเตี้ยปะ
ก็น้ำ นี่ ก็จะมีเป็ด
เฮ้ยมันเอาหัวลงไปในน้ำ ดูดิดูดิดูดิตลกอะเอาหางชี้ขึ้นมา
มันลงไปกินปลา มันลงไปหาอาหารกิน
เฮ้ยได้ปลาด้วยอะ
นี่คือบรรยากาศ
พี่โอมันกินอะไรเฮ้ยมันกินเป็ดเหรอ
กินสาหร่ายเปล่า
เฮ้ยมันติดปะวะ
ไม่ติดหรอก อันนี้เป็น cruise control ไม่ได้จับ ขอขยับหน่อย เดี๋ยวชนขอบ
สวัสดี ตอนนี้เราก็อยู่ในเรือ เรากำลังล่องไปเรื่อยๆ เพื่อเราจะขึ้นไปเหมือนว่า สมมติว่าเราอยู่ตรงนี้ใช่ปะ นี่เรากำลังล่องไปทางเหมือนข้างบนน่ะแล้วเราวนกลับมาข้างล่าง แล้วก็กลับมาตรงที่จอดรถ น่าจะไกลอยู่ ตอนนี้คือ panic อย่างหนึ่งคือกลัวแบตเรือหมดแค่นั้นเอง เพราะว่าไม่อยากพาย แค่นี้แหละทุกคน เขาก็จะมีคนมาจอดแบบ ตบปลา
ก็จะมาจอดดู
อะไรอย่างนี้
เด็กดอกไม้
คือ
นี่น่าจะสุดตรงนู้นน่ะใช่ป่ะ
ไปได้อีกนิดนึงก็สุดละค่ะ
นี่ไงน่าสุดตรงนู้น
เออล่องฝั่งนี้ล่องกลับดีอ่ะเย็น ล่องกลับดีอ่ะเย็นเหมือนต้านลม สวย อะไรนะ ที่ร
ตอนันี้ดันไปอีกทางนึงเออ
กมันหมุน เอ้
ตอนนี้
ย
กำลังหัดขับเรืออยู่นะครับ
ไม่ง่ายนะบอกเลยคืออย่างนี้เหรอ
ค่อยๆคืนค่อยๆคืน คืนดันอีกด้านนั้นอีกทางนี่ แล้วก็ดึงกลับให้มาตรงโอเค ค่อยๆเรียนรู้ไป
อยากไปทางนู้นอ่ะ
อยากไปทางนู้นอยากไปทางนี้เหรอ
เออ
อยากไปทางนี้ก็ต้องดึงไปทางนู้น ก็จะเลี้ยว แล้วค่อยๆคืนด้วยค่อยๆคืนด้วย
โอเคตรงแล้ว
โอเค
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้อีกทางนึงอีกทางนึงอีกทางนึง นี่เป็นเรือดิฟนะครับ
เออ
เดี๋ยวถ่ายด้านหน้าให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรือแบบ เป็นงูเลยทีเดียว คืนคืนคืน คืนอีกคืนอีก ขึ้นนะ โอเค ครับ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 โอเค ครับได้เยอะๆไปด้วยครับ พยายามเลี้ยวเลี้ยวทีละน้อยๆปล่อยให้เรือมันค่อยๆไป อย่างเงี้ยครับวิธีการที่เราเลี้ยวเลี้ยวเยอะไปเรือก็จะไต่ไปไต่มาอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวแม่ก็อ้วก
แต่โควิดอะไรทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมด
ตรงนั้นเป็นจุดจอดรถ ที่มีเรือถีบ เราไม่เอาเรือถีบเราเอาเรือยนต์ไฟฟ้า และนี่คือกัปตัน
เครียดมาก ต้องไปยังไงต่อวะพี่โอ
ก็ไปก็ได้ขับตามใจ จอดโดยสมบูรณ์ แล้วก็ เสร็จแล้ว ขึ้น ก็เมื่อกี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราทำที่ Loch Lomond
ใช่
นะครับเราขับรถมาแล้วก็กินข้าวก่อนเลย กินข้าวเสร็จแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยเราก็มาลงเรือ
ใช่
ลงเรือแล้วก็เรือก็ไม่ได้พายเรือก็เป็นเรือมอเตอร์ โอเค กิจกรรมที่นี่ก็จะเป็นขับรถมาจอด แล้วก็จริงๆเขามาตกปลากัน เขาก็จะมา
เดินเทรล
เดิน trail ไปหามุมตกปลา หรือไม่ก็เช่าเรือหรือเอาเรือมาเองก็ได้มี ramp
หรือเอาอาหารมานั่งกินปิกนิก
แล้วก็ไปตกปลาจากบนเรือแล้วก็
ใช่
ดูลมชมวิว ก็จะเห็นพ่อพาลูกมาหัดตกปลาอะไรอย่างนี้ และนี่คือ Loch Lomond เฟลตัน
ใช่
แคลิฟอร์เนียครับ
จ้ะ
ห่างจากตัวเมืองซานตาครูซประมาณนิดเดียวอ่ะประมาณ
12 ไมล์
12 ไมล์ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ
คุณลุงคุณป้าด้วย
Channel OK ครับโอกวาง Station เพื่อเราจะได้มีเงินในการจ่ายค่าที่พักในลำดับต่อไป
กราบขอบพระคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดี